สวัสดีค่ะทุกคนนี่อยู่กันในเกม Roblox นะคะ วันนี้มิวมาเล่นเซิร์ฟพี่มอนนะคะแต่มันก็นำไม่เข้าแบบจะไม่เข้าก่อน แล้วก็จะขึ้นไปน้ำพุเพื่อไอ้นั่งรอเขา ตอนนี้เขาก็จะไม่ถึงเกมค่ะ แล้วก็สะใจค่ะ
แล้วมันคามาอยู่ในอวกาศ
แล้วเราก็เคยคิดว่าจะสร้างบ้านก่อนเขานะคะ ไม่เจอคอนเซ็ปต์รถมา รถแท็กซี่เหรอแท็กซี่แท็กซี่ แท็กซี่ต้องมีอะไรด่วนๆสินะ ขอเร่งความเร็วนะคะ ขอเป็นสักหนึ่ง โอ้โห เอา55เอาเต็มเลยก็กัน เอาเต็มก็ค่อยสบายหน่อย เก็บออกสิ เราจะสร้างบ้านก่อนนะคะ เจ๊ถึงแล้ววู้จอด เดี๋ยวโอเค บ้านให้ บ้านหลังนี้ก็กัน โอเค เสร็จแล้ว
โอ้ตัวเกียร์เลย
อะไร โซ่ ว่าลำบากมาก จอด อันนี้ก็เปิดวงรถตรงนี้ โอเคทีนี้ก็สร้างบ้านเสร็จแล้ว โอเค โอเค ตอนนี้มันคือเข้าแบบนั่งอ่ะ ต้องเข้าแบบนั่ง
กำลังเดินน่ะ
ต้องเข้าแบบอยู่ ที่บอกไปนะคะเรามาเล่นเซิร์ฟของดิมอน เราก็จะไม่ล็อกบ้านด้วยนะ หน้าหลังหนึ่งที่สวยมาก ซอย เอามาหรอคะ อยากใส่ เขาบอกว่าอะไร ก็ที่เราบอกว่าไม่ล็อกบ้าน ประตูรถเจอกับรถ <laughs> ก็คือเอารถไปจอดนะ โยก็ยัง
มิ้วมันมาแล้วเห็นมันไหม
เดี๋ยวเราจะไปหาอะไรมันกัน
เดี๋ยวตอนหนักมันกำหนิดเลย ห้ามปาร์ตี้ด้วยนะ
เออตอนนี้ไม่พูดไปนะคะไม่อยากจะพูดซ้ำอีกนะว่าเราไม่ได้เซิร์ฟเดมอน เซิร์ฟแบบเดมอน ตรงนี้ ห้ามเท่คือความเท่ความเท่ โอ้
เกมนี้มันน่าจะมีเรื่องมันนาน
เฮ้ยได้ให้มันแล้ว
ไม่
ให้หน่อยไหม โอ้ยโอ้ย แล้วก็จะไปนั่งรอพี่มอนนะคะพี่มอนนะไม่เห็นน้องที ตอนนี้พี่มอนนะเข้าไปแล้วไม่สมบูรณ์
มิ้วมันทำอยู่ยูทูบ
อะไรฮะ
ทำอยู่ยูทูบ
มันนี่มันเดี๋ยวติดตัวมันต้องมีหายที จะได้จูบก่อน
นี่แหละ
จูบจูบ
นั่นมันทำแล้ว ฉันออกไปให้แล้วทำไมมันโลดไหมแล้วว้าย
แล้วก็จะมาเล่นกระโดดรอพี่มันผ่านะคะความจริงทุกคนรู้ไหมว่าสองนี้มันเป็นที่กระโดดแบบจริงอะ
อะไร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 
แต่ไม่มีใคร รู้
ดังนกอย่าง
ทุกคน
ดังนกอย่าง
ถ้ามีเสียงอะไรรบกวน
นี่ไข่นี่อยู่ข้างๆมันนี่
ถ้ามีเสียงอะไรรบกวนก็ต้องขออภัยด้วยนะ
เนื้อนี่ไข่นี่อยู่ข้างๆมันใช้กระเป๋าสีเขียว
คะ
เรียนตัวทำหมากเร่งกินข้าวอะไรไหมล่ะ
ว่าไม่เห็นนะ
น้องกินข้าวได้อะไรไหมล่ะ
มาไม่ยอมกินกินแต่น้ำ
เอายายัดยากินมั้งมีแต่หนัง
เอ้า ไม่
ทุกคนถ้ามีเสียงอะไรรบกวนก็ต้องขอโทษด้วยนะทุกคนที่มันไม่เห็นน้องมีอ้อ
นี่ เรากระโดดขึ้นได้
มันยังน้องเลยแต่ตัวหลังน้องเราไปเสีย
แต่ว่าไม่ได้อยู่กับทีนี่นะ
มันน้องใส่สร้างบ้านแล้วนะ เขาจุบไหน แล้วคนรู้ไหมทำไมมือชอบผิวสีชมพู
บ้าน โอ้ หนูเห็นกับฟ้าไหม
ไหน อะไรอ่ะ
เมื่อกี้ก็หมมันไปเลย
แค่ไม่
เขียนเรียบร้อยแล้วแล้วมันก็จะไปหา ที่ทำมาเรียบร้อยอุ้ยมีสองฝั่งเลยที่วาง
มอนฝรั่งหนึ่งสองแล้ว
ฟังไหน
นี่
อีกฝั่งหนึ่ง ต้องรีบจบที่มันจะลด
เนี่ยเพราะว่ามันเลยเคนะนะมันเห็นตัวเราไหมเนี่ย
ไม่เห็น เห็นแต่ว่า กูจะได้ไหมเนี่ย
อ๋อเขาเรียกเด็กมาเพราะมันเห็นเด็ก เห็นเด็กไหมเด็กไหม
ไม่เห็น
ทำเธอเข้าบ้านน้องเลย
ใคร
มาขนมเขียนใหม่ เราจะเขียนวางนี่กลับกัน เขียนใหม่
อ้ำเหรอ
ไม่เห็นอ่ะ
ใครวะ
เมื่อเลยมันเข้าบ้านหน่อยไม่ได้ล็อกนะ
อ๋อมันทำไม่ได้ หนูว่าบ้านหลังนี้ไม่สามารถออกมาได้วะ
ตัวไม่ก้นจองเหรอมา
มันก็ไปหาหลังใหม่
ทุกคนตอนนี้หาพี่มันไม่เจอโอ้โหพี่มันดูไกลมากเธอต้องเขียนสกยอดไป มันเห็นหน่อไม้แล้วกันหนู
เฮ้ยใครอ่ะมีดวงใจในบ้าน
ยอ อย่าสติมัน ไม่คิดจะเห็นหน่อยหรอก
บ้าน แล้วสมมติเตอร์ก็ยังไม่เห็นด้วยซ้ำ
แล้วมันนอนคนแล้วคุมได้แค่เดินกันแน่แล้วตามน้องมา
เดี๋ยวลองเสกเลยที่มันทำได้จ้ะเฮ้ยได้แล้วได้แล้วบ้านได้แล้วเอาบ้านหลังไหนดี
ไหนมัน
ไม่เอาบ้านหลังไหนเอาบ้านไหน
นั่นไง
เฮ้ยมิ้วมันหลังเห็นมิ้วแล้ว
แต่เห็นผมก็โหลดด้วย เอามาเห็นก็พูดน้องเกาอ่ะต้องพูดเกาหน่อง
เอาบ้านทำไมที่กูไม่ได้อีกอะเนี่ย
อ๋อเธอโลกหามันเลย
แมวมันจะเอาบ้านหลังไหนอ่ะ ไม่เอาบ้านหลังไหนอ่ะ
ต้องมีเหนื่อย
มันต้องการบ้านที่เป็นธรรมศาสตร์นะ
มันต้องหมายเหรอ
ไม่ใช่บ้านที่อยู่บนดินในดินนั่น ไม่เอาบ้านหลังไหนมามัน
คนลังนี้เลย
นี่ใช่ไหม
เออ อุ้ย
อังซอนบ้าน
ไป ไอ้ขโมยเงินไปหมดกันเรียกหนู สองมันนั่งรถไปเซ็ตแล้วก็ขโมยเงินมาเมื่อก่อนนะ
หนูข้ามันอยู่ตอนไหนเนี่ย เรามองมึงกันยังไง เงี้ยว
ไม่ผ่านนะว่าเรากลับบ้านเลย
อืม นั่นเหรอ มันปนบ้านฉันอีก อืมอืม
ตายซะ
เดี๋ยวสิเขาจะมาได้หรอ ไอ้เฮียนั่นมันว่า
ทุกคนเมื่อกี้ไม่คงมาเงินมาในมัน
นี่สาเหตุที่ผมไม่อยากมาเล่น
โอเคว่าแต่ว่ามันแพ้โดนจริงๆเนี่ย มือมันก็เก่งนี่
มันข่างเลยไม่การตายครั้งนี้ทำไมเกิดการข่างเกิดขึ้น
เดี๋ยวรอแป๊บ
ไม่สามารถลบมาได้
รอก่อน กลับบ้านกลับไม่ได้ มันนะฮะน้อง ไปหาน้องทะเล
เชื่อผมไม่รู้
นะ ไม่เป็นไร เราเข้าที่วางรอแป๊บ
อืม เฮ้ย พี่
โอเคแหละ
เอาเรื่องป้าไปดิเยอะ
อุ้ยเดี๋ยวมาหนัง
อุ้ยเดี๋ยว ไม่ได้
เดี๋ยวเธอลังไปเธอลัง
อืม
เจน
นี่ว่าอยู่ในหลักกันนี้เลย อ้ายกูไม่อยากอยู่ต่อ
ไปโรงเรียนก่อน มันจะมาใหม่โรงเรียนไหน
ไงกูไม่ต้องการไปแล้วเนี่ย นี่
โอ้ยโอ้ย
เอาข้างหลังมาแจกมา
พวกเขากันโอ้ย มาครับเราคุมพวกเขาไม่ได้ เดี๋ยวขึ้นกันเถอะ นี่เราตามไปนี่ไป
โอ้ย มีคน
ไม่เห็นคนเดินก่อนไหม เอ้ยปีนเข้าไป
แม่มันจะช่วยรอด
อะไรเนี่ย ก็ถึงแล้วเอื้อ
เฮ้ยเสียงระเบิดไหม นั่นก็คือมันไปขโมยขึ้นไป
นี่ไง
แล้วก็คุณรับเงินดิมันไปขโมยมา
อะไร
กูดูที่เขาได้มาเรียบร้อยแล้ว
คือ
โอ้ยไฮ ราคาเจ้าของถึงไหน ของ เดินเดินเดิน เดินเดิน ใครน่ะ นักบินนี่น่ะ
มาเข้าไปโดนมันนะ
โอ้ยโอ้ย ตอนนี้ทุกๆอย่าง
ไปก่อนนะ อุ้ยอุ้ย น่าแค่เหรอ เดี๋ยวเราแป๊บรอหน่อยแป๊บ
ทิ้งระเบิดกลางอากาศ
โอเคได้แล้ววันละแป๊บ
เฮ้ยทะเล ทะเลอยู่แค่ชุด
เพื่อนแกงมันไหน
นี่ไปทะเลดีกว่าวันนี้
มาดูไว้ ไปให้ใครตามให้มันมา
มาแล้ว
อยู่หลังเย็นนะ
ไม่รอด
ตกเลย ตกมา เราตกกันนะ วันทูตี้ ไม่เจอมันเดียว ไม่เจอมัน
นึกไม่เห็นกูดอก
อยู่ไหนมัน
อยู่ใต้น้ำมั้งนะ เห็นสลามปะ
ไม่เห็นน่าจะขึ้นบอกเลย
สลามขึ้นมา
เอามาดูนี่เอง ก็ประมาณนี้นะคะทุกคนโอ้โหนี่คลิปนานถึง13 นาทีเลยเหรอเนี่ย มันขึ้นมาเลยสำหรับคลิปนี้ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะคะ
โอ้ ย
มาขอตัว
เราไม่ได้ไปกันดิ
มาได้ขอตัวลาก่อนแล้ว
เดี๋ยว เดี๋ยวแป๊บนึงนะ
วันนี้ต้องขอตัวลาไปก่อนนะคะ
เดี๋ยวก่อนปิดตา
บ๊าย บาย